สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ ในตอนที่ 2 ยังคงเป็นในเรื่องของการสร้างส่วนต่อประสานกราฟิกกับผู้ใช้นะคะ แล้วก็ยังคงอยู่ในบทที่ 2 สร้างสรรค์ผลงานด้วยภาษา Python ค่ะ ซึ่งเราจะมาเขียนโปรแกรมต่อจากตอนที่แล้วนะคะ เพื่อที่จะทำให้เครื่องคิดเลขของนักเรียนนะคะ มีในลักษณะที่เหมือนจริง และมีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นค่ะ ในคลิปนี้นักเรียนก็จะได้เขียนโปรแกรมโดยใช้โมดูล Tkinter นี่แหละค่ะ แต่เราจะมีการจัดวาง widget เป็นแบบ grid นะคะ พร้อมที่จะเรียนรู้หรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนกันเลยค่ะ
ถัดไปลองมาดูการวาง widget แบบ grid กันนะครับ ตัวอย่างถัดไปที่เราจะลองทำนะครับก็คือเราจะลองวางปุ่มต่างๆของเราเนี่ยนะครับโดยที่จัดวางปุ่มให้มีลักษณะตามที่เราต้องการนะครับ โมดูล Tkinter เนี่ยจะมี method อยู่1 method นะครับนะก็คือ method grid นะครับเดิมเราจะเคยใช้ method pack ในการวาง widget ลงไปบน main window ตอนนี้เราจะเปลี่ยนมาใช้ method grid นะครับซึ่งหลักการของ method grid ก็คือว่านะครับ หน้าต่างหลักเนี่ยจะถูกแบ่งออกเป็น grid หรือเป็นตารางนะครับโดยตารางในแนวคอลัมน์เนี่ยนะครับจะเริ่มจากตารางหมายเลข0นะครับแล้วก็ถัดไปทางขวาเป็นตารางหมายเลข1หมายเลข2หมายเลข3ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็แถวนะครับในหน้าต่างหลักก็จะเริ่มจากแถวที่0ลงไปเป็นแถวที่1 2 3ไปเรื่อยๆเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเราอาจจะออกแบบ layout หน้าต่างหลักของเราไว้ก่อนนะครับตอนที่เราจัดวาง widget ต่างๆลงไปโดยใช้ method grid นะครับเราจะต้องระบุว่าจะให้ widget อันเนี้ยถูกวางลงไปอยู่ที่นะ row หรือแถวหมายเลขอะไร แล้วก็คอลัมน์หมายเลขเท่าไหร่นะครับเช่นในตัวอย่างนี้ button 1จะแสดงหมายเลข1เราจะให้วางลงไปที่คอลัมน์0แล้วก็ row 2นะครับนี่คือคอลัมน์0อันนี้คือ row ที่0 1 2เพราะนั้นนะครับ button 1จะถูกวางลงไปที่คอลัมน์ที่0แล้วก็ row ที่2ตามที่เรากำหนดไว้นะครับในตัวอย่างนี้ นะครับ สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาจากสิ่งที่เราเคยเรียนรู้มาแล้วก็คือเราเปลี่ยนวิธีการวาง widget ต่างๆนะครับ โดยที่กำหนดให้ widget วางลงไปใน row และคอลัมน์ที่ต้องการ และนะครับจะมีอีกหนึ่ง keyword ของการวาง widget ลงไปแบบ grid ก็คือ keyword column span นะครับ อันนี้คือกำหนดว่าให้ widget ที่วางลงไปเนี่ยกินพื้นที่ไปทั้งหมดกี่คอลัมน์นะครับ อย่างในตัวอย่างนี้ label ที่วางลงไปที่ row 0 แต่เรากำหนดให้ column span เท่ากับ 2 ความหมายคือ label นี้จะถูกวางลงไปที่ row 0 นะครับ แล้วก็จะกินพื้นที่ไป 2 คอลัมน์นะครับ ทดลองทำดูนะครับ ถัดไปเรามาลองวางปุ่มนะครับ วาง button ต่างๆ ให้ครบในลักษณะเตรียมพร้อมที่จะสร้างเป็นเครื่องคิดเลขที่สมบูรณ์นะครับ ในที่นี้เราสามารถวางปุ่มต่างๆลงไปแล้ว โปรแกรมของเราเนี่ยสามารถที่จะแสดง ข้อความตามปุ่มที่เรากดได้ เช่นถ้ากด 6 บวก 3 นะครับ บนเลเวลจะแสดงข้อความว่า 6 บวก 3 นะครับ แต่ขั้นตอนนี้นะครับ อาจจะยังไม่ต้อง มีผลอะไรถ้ากดปุ่มเท่ากับนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูในตัวอย่างถัดไปกันนะครับ ทดลองทำดูนะครับ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายกันแล้วนะครับ เราจะสร้างแอปพลิเคชันเครื่องคิดเลขที่สามารถทำงานได้สมบูรณ์นะครับ โดยที่สิ่งหนึ่งที่ยังขาดอยู่นะครับ ก็คือการคำนวณผลลัพธ์หลังจากที่กดปุ่มเครื่องหมายเท่ากับ นะครับ ลองดูตัวอย่าง ที่เรากำลังจะทดลองทำกันต่อไปนี้นะครับ ตัวอย่างอันนี้พอดี ขนาดโปรแกรมยาวพอสมควรนะครับ ก็เลยกินขนาด 2 หน้า หน้านี้กับหน้าถัดไป นะครับ ผมขออนุญาตย้อนกลับไปหน้าที่แล้วนะครับ ก็คือโปรแกรมนี้หลังจากที่เรา ทำตัวอย่างที่แล้วมาแล้วนะครับ โปรแกรมจะสามารถกดปุ่มตัวเลขเครื่องหมายต่างๆได้ แล้วข้อความหรือตัวอักษรตัวหนังสือก็จะมาปรากฏอยู่บนเลเวล นะครับ ยกเว้นปุ่มเท่ากับ ถ้ากดเท่ากับแล้วยังไม่สามารถทำงานได้นะครับ ในที่นี้นะขออธิบายตัวอย่างนี้สักเล็กน้อยนะครับ หน้าถัดไป นะครับ ปุ่มที่จะใช้ แสดงเครื่องหมายเท่ากับนะครับ ให้ชื่อว่า button EQ นะครับ ปุ่มนี้จะมีเครื่องหมายเท่ากับปรากฏอยู่บนปุ่ม ซึ่งเมื่อทำการกดแล้วนะครับ นะสิ่งที่ปุ่มนี้นะจะทำงานก็คือจะไปเรียกฟังก์ชัน equal ของเราให้ทำงาน นะครับ ซึ่งเราก็ได้เตรียมฟังก์ชัน equal ไว้ในหน้าที่แล้วนะครับ ฟังก์ชัน equal นี้จะอาศัยบล็อก try กับ except นะครับบล็อก try กับ except เนี่ยการทำงานของบล็อกนี้คือนะครับในบล็อก try คำสั่งทุกคำสั่งจะถูกรันไปตามปกตินะครับ ถ้า มีความผิดพลาดเกิดขึ้นจากการรันคำสั่งใดคำสั่งหนึ่งในบล็อกของ try นะครับ การทำงานจะหยุดนะครับ แล้วก็จะกระโดดไปทำคำสั่งที่อยู่ในบล็อกของ except ทันทีนะครับ ยกตัวอย่างอย่างเช่น ในตัวอย่างนี้นะครับนะคำสั่งแรกที่ถูกทำงานคือคำสั่ง eval นะครับคำสั่ง eval เนี่ยจะไปอ่าน expression นะก็คือจะไปอ่านเอานิพจน์ที่เราเก็บเอาไว้จากการกดปุ่มต่างๆนะครับ แล้วก็เอามาคำนวณนะตามการทำงานของแต่ละเครื่องหมายที่เขียนไว้นะครับนะที่เราเอาไปเรียงต่อกันอยู่ใน string ที่ปรากฏอยู่บน label ซึ่งเก็บไว้ในตัวแปร expression นะครับ eval ก็จะทำการประเมินค่าของนิพจน์ออกมา ได้ค่าเท่าไหร่ก็แปลงให้เป็น string แล้วไปเก็บไว้ที่ตัวแปร result นะครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด ตัวแปร result ก็จะเก็บค่าผลลัพธ์ที่ได้นะครับ เราก็จะเอาค่าผลลัพธ์ที่ได้นี้นะครับนะเก็บกลับเข้าไปในตัวแปร expression นะครับ ถ้าไม่มีความผิดพลาดเกิดขึ้นคำสั่งในบล็อก except จะไม่ถูกทำงาน นะครับ เสร็จแล้ว label ก็จะถูกเซตเป็นค่าที่เก็บอยู่ในตัวแปร result นะครับนะก็จะแสดงผลลัพธ์ออกมา แต่สมมุติว่านิพจน์ที่เราใส่ลงไปใน label นะครับ มันไม่สามารถนำไปประเมินค่าได้นะครับนำไปคำนวณไม่ได้ นะคำสั่ง eval เนี้ยจะให้ค่า error ออกมานะครับ ก็จะมีความผิดพลาด พอเกิดความผิดพลาดปุ๊บนะบล็อก try ก็จะหยุดทำงานทันที ก็จะมารันคำสั่งที่อยู่ในบล็อก except นะครับ เพราะฉะนั้นตัวแปร result ก็จะเก็บ string error นะครับ เสร็จแล้วก็จะไป reset หรือไปเคลียร์ไปล้างตัวแปร expression ให้เป็นว่างๆนะครับ แล้วก็เริ่มกลับไปรอรับการทำงานนะรอรับการกดปุ่มต่างๆต่อไปนะครับนะเพราะฉะนั้นหลังจากที่กดปุ่มเท่ากับผลลัพธ์ก็เลยจะถูกนำออกไปแสดงที่ label ได้นะจากการทำงานในฟังก์ชัน equal นี้เองนะครับ เพราะฉะนั้นลองทดลองการทำงานของการกดปุ่ม equal นะครับตาม2หน้านะครับในตัวอย่างนี้นะครับ แล้วลองมาดูผลลัพธ์กัน สุดท้ายแล้วนะครับ แบบฝึกหัดสุดท้ายก็คือปรับปรุง หน้า GUI ของเรานะครับที่เราสามารถทำให้การกดปุ่มทั้งหลายเนี่ยไปปรากฏตัวเลขและเครื่องหมายอยู่บน label ได้แล้วนะครับเอาไปรวมกับการทำงานของปุ่มเท่ากับที่เราทำไว้ในฟังก์ชัน equal นะครับแล้วก็ตรวจสอบว่าเครื่องหมายทุกเครื่องหมายสามารถทำงานได้ถูกต้องนะครับ ก็คือเราจะปรับปรุงให้เครื่องคิดเลขของเราสามารถที่จะทำการคำนวณการบวกลบคูณหารเลขจำนวนเต็มได้นั่นเองนะครับ ลองทำดูนะครับ
นักเรียนก็สามารถที่จะเขียนโปรแกรมเพื่อสร้างแอปพลิเคชันเครื่องคิดเลขอย่างง่ายๆได้แล้วใช่ไหมคะ ทีนี้นักเรียนนะคะอยากลองสร้างแอปพลิเคชันอื่นๆดูบ้างไหมคะ นักเรียนจะได้เรียนรู้ในการทำใบกิจกรรมที่ 8.2 นี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่านักเรียนต้องทำอะไรบ้าง มาเริ่มกันที่ข้อแรกนะคะ ให้นักเรียนค่ะเขียนโปรแกรมต่อไปนี้ ซึ่งมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 9 บรรทัดนะคะ แล้วก็ลองรันโปรแกรมดูนะคะ แล้วให้เขียนผลลัพธ์ที่ได้นะคะ ให้วาดรูปลงไปค่ะว่าผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยมีหน้าตาเป็นยังไงนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ให้ตอบคำถามข้อ 1.1 ค่ะ โดยนะคะ ให้นักเรียนลองมองดูสิคะว่าจะปรับโปรแกรมยังไงให้ปุ่มแต่ละปุ่มเนี่ยเรียงต่อกันในแนวนอน1แถวนะคะ นักเรียนอาจจะย้อนกลับไปที่โปรแกรมเครื่องคิดเลขใช่ไหมคะ ซึ่งจะมีในลักษณะเดียวกัน นักเรียนก็นำคำสั่งเหล่านั้นนะคะมาประยุกต์แล้วก็ปรับโปรแกรมในข้อนี้ได้ แล้วก็ข้อ 1.2 ค่ะ ถ้านักเรียนต้องการที่จะ เปลี่ยนสีปุ่มให้ตรงกับชื่อปุ่ม จะต้องแก้ไขโปรแกรมอย่างไรนะคะ นักเรียนอาจจะมองไปที่โปรแกรม แล้วก็ลองดูว่าส่วนไหนนะน่าจะเกี่ยวกับการที่จะกำหนดนะคะปุ่ม หรือว่าคุณลักษณะของปุ่ม นักเรียนก็พบว่านะคะ เราพบแล้วแหละว่ามีปุ่มอะไรบ้างคะ มีปุ่ม red button green button blue button นักเรียนอาจสงสัยว่า แล้วเราไม่เคยเรียนคำสั่งที่เกี่ยวกับการเปลี่ยนสีปุ่มเลย เราจะทำยังไงนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ นักเรียนอาจจะพักข้อ 1.2 ไว้ก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปทำข้อ 2 อาจจะได้แนวทางเพื่อมาปรับปรุงในข้อนี้นะคะ สำหรับในข้อ 2 นั้นนะคะ ก็มีโค้ดอยู่ด้วยกันทั้งหมด 23 บรรทัดนะคะ เรามาดูให้นักเรียนเนี่ยเขียนโปรแกรมแล้วก็ทดลองรันโปรแกรมดูนะคะ แล้วก็ตอบคำถามในข้อ 3 ค่ะ ข้อ 3 มีอยู่ว่านะคะคำสั่งที่ทำให้ widget label 2 เป็นสีเทานะคะ คือคำสั่งอะไร เมื่อนักเรียนนะคะรันโปรแกรมเสร็จแล้วเนี่ยนักเรียนก็จะได้หน้าต่างแบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วนักเรียนอาจสงสัยว่า label 2 อยู่ตรงไหนล่ะ นักเรียนก็ลองไปไล่ดูในโค้ดนะคะ จะพบว่า โค้ดที่เกี่ยวข้องกับการกำหนดคุณลักษณะของ Label 2 ก็มีอยู่ด้วยกัน 2 บรรทัดนะคะ ก็คือ 15 กับ 16 และ Label 2 อยู่ตรงไหนล่ะ นักเรียนก็มองไปเห็นส่วนกำหนดนะคะ ว่า กำหนดให้ Label 2 นั้นอยู่แถวที่ 0 คอลัมน์ที่ 1 ซึ่งก็คือส่วนนี้ อยากให้นักเรียนนะคะลองดูโค้ดส่วนที่เหลือนะคะว่าส่วนไหนที่กำหนดคุณลักษณะของ Label 2 ให้มีสีเป็นสีเทานะคะ เมื่อนักเรียนทำได้แล้วนะคะ นักเรียนกลับไปทำในข้อ 1.2 อีกครั้งหนึ่งนะคะ นักเรียนก็สามารถที่จะเขียนโปรแกรมเพื่อเปลี่ยนสีปุ่มให้ตรงกับชื่อปุ่มได้แล้ว โดยประยุกต์นะคะจากโปรแกรมเมื่อสักครู่นี้นะคะ โดยเปลี่ยนจากการกำหนดเลเวลมาเป็นปุ่มนั่นเองค่ะ ไปต่อกันที่ข้อ 4 ค่ะ อยากจะให้เพิ่มปุ่มขึ้นมา 2 ปุ่มนะคะ จากโปรแกรมในข้อ2เนี่ยแหละค่ะ ก็คือปุ่ม Clear แล้วก็ปุ่ม Close ใช่ไหมคะ โดยกำหนดชื่อปุ่มโดยปุ่ม Clear นั้นนะคะ ก็จะให้ชื่อว่า Button 2 แล้วก็ปุ่ม Close นะคะกำหนดเป็น Button 3 เมื่อสร้างปุ่มเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้ไปเขียนโปรแกรมค่ะ ก็คือปรับปรุงโปรแกรมในส่วนของปุ่ม close นะคะ ให้มีคำสั่งต่อไปนี้ เมื่อปรับเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ ให้มาเขียนคำสั่งเพิ่มในส่วนของปุ่ม random ด้วย แล้วก็ปุ่ม clear ด้วยนะคะ โดยมีตัวอย่างคำสั่งให้ในส่วนที่ขีดเส้นใต้ ก็ให้นักเรียนนะคะ ลองเติมดูค่ะว่าจะใช้คำสั่งอะไรนะคะ ให้เวลานักเรียนไป ทำทั้งหมด 6 ข้อเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันต่อค่ะ เป็นยังไงบ้างคะจากที่นักเรียนนะคะ ได้ทดลองเขียนโปรแกรมสร้างแอปพลิเคชันหลาย ๆ ตัวอย่างเลยนะคะ ก็คิดว่านักเรียนน่าจะมีความรู้พอสมควรนะคะ ทีนี้ถ้าเรานะคะจะพัฒนาแอปพลิเคชันโดยใช้โมดูล Tkinter ต่อไปเนี่ยนักเรียนมีขั้นตอนยังไงคะนักเรียนเรียนรู้มาแล้วตลอดทั้งคลิปนะคะจำได้ไหมคะว่าต้องทำยังไงบ้าง นั่นก็คือนักเรียนจะต้องนำเข้าโมดูล Tkinter ก่อนนะคะ แล้วก็สร้างหน้าต่างหลักค่ะ เมื่อสร้างหน้าต่างหลักเสร็จแล้วก็จะสร้างองค์ประกอบย่อยๆ หรือว่า widget ต่างๆนะคะ แล้วก็ท้ายที่สุดก็จะต้องเขียนโปรแกรมนะคะ เชื่อมโยงให้องค์ประกอบต่างๆ เหล่านี้ค่ะทำงานอย่างสมบูรณ์ ก็จะได้แอปพลิเคชันตามต้องการนะคะ อยากจะให้นักเรียนนะคะ กลับไปฝึกฝนตัวเองนะคะ กลับไปนึกว่าตัวเองเนี่ยอยากจะพัฒนางานหรือว่าสร้างแอปพลิเคชันอะไรนะคะ ให้นักเรียนนะคะลองเขียนโปรแกรมดูค่ะ แล้วเมื่อเขียนโปรแกรมเสร็จแล้วก็นำกลับมาให้เพื่อนๆได้ทดลองใช้นะคะ เพื่อเป็นการฝึกฝนทักษะการเขียนโปรแกรมของเราให้มีความเชี่ยวชาญมากยิ่งขึ้นนะคะ ต้องฝึกฝนบ่อยๆค่ะสำหรับความรู้ในคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ